สวัสดีค่ะ ชื่อมุทิตามาศแก้วนะคะ ชื่อเล่นขวัญดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ สาขาสื่อสารมวลชนค่ะ ขวัญดีเป็นคนที่ชอบการแสดงนะคะ แล้วก็มีงานถ่ายละครบ้างเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เข้ามารับเครื่องมือการจัดฟันแบบใสที่ Dentajoy ตามที่คุณหมอได้นัดไว้ค่ะ ค่ะก่อนอื่นต้องบอกกันเลยนะคะว่าขวัญเคยจัดฟันแบบเหล็กมาก่อนค่ะ แต่ว่าหลังจากที่จัดฟันเสร็จนะคะ ก็ใส่รีเทนเนอร์บ้างไม่ใส่รีเทนเนอร์บ้างเลยทำให้ฟันเคลื่อนที่ไปจากตอนที่จัดเสร็จใหม่ๆ พอได้ทราบเรื่องโครงการฟันสวยชีวิตไปได้สวยกับ Dentajoy นะคะ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลดูจากทางเว็บไซต์ www.dentajoy.com นะคะทำให้ได้ทราบว่าข้อดีของการจัดฟันแบบใสมีอะไรบ้าง แล้วก็ลองส่งตัวเองค่ะเข้าประกวดในโครงการนี้ดู อย่างแรกนะคะที่ทำให้ชอบการจัดฟันแบบใสแบบ Invisalign เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าการจัดฟันแบบใส Invisalign เนี่ยค่ะสามารถทำให้เราทำความสะอาดช่องปาก แล้วก็อุปกรณ์ในการจัดฟันได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถใส่เทรหรือว่าถอดเทรได้อย่างอิสระนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดเนี่ยก็จะไม่ต่างกับคนที่ไม่ได้จัดฟันเลยค่ะ ค่ะส่วนตัวนะคะขวัญเป็นคนที่ชอบกินมากๆเลย จะสรรหาของกินต่างๆเลย แล้วก็นี่ยิ่งคุณพ่อเป็นคนใต้นะคะ ก็จะมีอาหารที่แบบสีสันจัดจ้าน หรือว่าจะเป็นของหวานไอศกรีมนะคะ ก็สามารถกินได้อย่างไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องถอดเทรก่อนกินทุกครั้งนะคะ ซึ่งการเก็บเทรเนี่ยไม่เป็นปัญหาอีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าที่ Dentajoy นะคะ เขาได้ให้กล่องในการใส่เทรเนี่ยมาไว้พกติดตัวค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนที่จะรับประทานอาหารหรือกินอาหารใดๆนะคะ ก็แค่ถอดเทรแล้วก็เก็บใส่กล่องนี่ทำแบบเป็นรูปฟันเลยนะคะ แล้วก็หมดปัญหาในเรื่องของการที่เรานะคะจะลืมเทรไว้ที่ต่างๆ เพราะว่าเนี่ยกล่องเห็นชัด แล้วก็ทำให้สะอาดด้วยค่ะ ค่ะอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เรียกว่าสำคัญมากๆเลยคือการจัดฟันแบบใสหรือ Invisalign เนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็เสริมสร้างบุคลิกภาพได้อย่างดีเลยค่ะ การพูดนะคะก็มีความมั่นใจมากขึ้นคล่องแคล่วมากขึ้นชัดเจนฉะฉานนะคะค่ะวันนี้นะคะขวัญก็ได้รับเครื่องมือจัดฟันแบบใสแบบ Invisalign ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับครั้งหน้านะคะ จะมาดูกันว่าความคืบหน้าในการจัดฟันของขวัญจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจในการจัดฟันแบบใสนะคะ ทาง Dentajoy Invisalign Dedicated Clinic นะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาได้เปิดให้บริการให้คำปรึกษาฟรี ทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะคะ อย่าลืมติดตามเรื่องราวข่าวสารดีๆนะคะ จากทาง Facebook ของ Dentajoy ที่ www.facebook.com/dentajoydental ค่ะสำหรับวันนี้ขวัญดีต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ